สันบ่
เออ คนลาวตัว
ไอ้ญี่ปุ่นมากกูกับแปลคือกันละเว้ย วุ่นคือกันละวะ
โอ้มาแตาลาว
เออ
คือคนตัวละเนาะ
คือ
แต่
เว้ยว่าให้
มึงยังกูเป็นขี้กระปอมไปตี
ว่าให้มันดีเด้อผู้ใหญ่บ้าน
มานี่ไหม
บ่ อันคือคนไทยคือพี่น้องทั้งไทยอยู่สันดอก
ไม่ไทยกับลาวกับพี่น้องกันต่อ
เออ เออ
อันเพิ่นมาหยังล่ะต่อพอ
อันเพิ่นแห่ขันหมากมา
ขันขันมาหยัง
อันผู้บ่าวทั้งลาวลูกสาวข่อยไปทั้งไทยมาเป็นดองกันเดี๋ยวนี้
โอ้เจ้าเสียวลูกเขยสันบ่เดี๋ยวนี้
เออจะมาเอิ้นผู้ใหญ่บ้านมาประกาศออกเครื่องกระจายเสียงนี่ให้พี่น้องเฮามามารับทราบมาเอาบุญน้ำกัน
โอ้ย
โอ้แต่สิข้าวพี่ข้าวน้องมึงเนี่ย
ซะแล้วเพิ่นก็มาเฝ้า
จน
มาเฮ็ดจ่อเฮ็ดจันแท้ฮะเนี่ย
ๆอือ
จนจะได้อุ้มหลานเรายังบ่ทันได้ข่าวพี่น้องอยู่หั่นนี่
เพิ่นสิ
เออ
มันอยู่บ้านบ่เนาะมีไผมาผูกแขนบ่เนาะฮะเนี่ย
ไว้ดอกบะเขียบาไปสี่ทางเลยเอา
อืม
ผูกบ่ผูกก็บ่
อาพี่น้อง เสียงที่พี่น้องได้ยินอยู่ขณะนี้ก็บ่อื่นบ่ไกลสละลา คือเสียงจากบ้านพ่อกำนันสละลา
เออ
อ่าคือมื้อนี้เพิ่นสิจัดงานกินดอง
เออ
อ่าเว้าง่ายๆภาษาบ้านเฮาคือเพิ่นสิเอาลูกเขยเออเพิ่นบ่ได้แจกการ์ดบ่ได้ไปเซิ้นพี่เซิ้นน้องฮอดบ้านฮอดซอง
เออ
เออก็อย่าถือสาหาความ
อืม
อ่าถือว่าเพิ่นเพิ่นเป็นผู้หลักผู้ใหญ่
อืม
อ่าเพิ่นก็เรียกให้พ่อผู้ใหญ่บ้านนี่ล่ะประกาศทั้งมักอโหลโปทั้งหอกระจายข่าวให้พี่น้องเฮาได้ยินทั่วๆกัน
เออ
อ่าพี่น้องบ้านเฮาได้ยินแล้วก็บ่ว่าสิอยู่ทงไฮ่ทงนา
มาซอยกัน
เออฟ้าวก็มาซอยๆกันหลายไม้หลายมือ
อืม
อ่าเพิ่นว่าหลายคนหลายได้หลายไหมหลายตำเพิ่นว่าหลายคนหลายได้หลายไม้เฮ็ดเฮียนงามเพิ่นว่าน่ะนะ
อืม เว้าม่วนปากเก่งสมกับไปเมืองญี่ปุ่นตะละนะ
เออ ครับ ฟ้าวฟ้าวเขาอ่าเพื่อเป็นการประหยัดซอยกันเด้อบ้านเฮาก็ได้
อืม
ก่อนสิลงเฮือนมาเฮาก็กินข้าวกินน้ำซะก่อนจังมาอ่าตั้งแต่พี่น้องฟังเล่าวเพิ่นมาแต่ไกลเพิ่นก็กินแล้วคือกันจังมา
ไม่ ผู้ใหญ่
ฮะ
ว่าถ้าได้กิน
บ่ท่านกินเนี่ยครับ
บ่ทันกินบ่
บ่
บ่
ว่าแล้วก็แล้วตัวว่ากินแล้วก็แล้วบ่
เอา
บ้า
มันจังบ่เปลือง
เอา
เออ
สิบอกง่ายปานนั้นสิเห็นหน้ามันเมื่อยยังสั่น
คือเห็นห่อเขามานำอยู่บ่แม่นบ่
ห่ออยู่ใส่
แล้วเห็นของเขาตอนแต่มานำอยู่นี่
ของเขาอ่อนตอนแต่กับของผู้อื่นตัน
บ่ทันกินแต่ติ
บ้าติก็จะมากินน้ำเจ้าสาวพี่ต่อ
เอามาสั่งหยาบสั่งมึนมันนั่นแต่ฮะเนี่ย
เอา
เลี้ยงบ่ทักพอ
เลี้ยงซะเลี้ยงซะเดี๋ยวเพิ่นสิเว้าพื้น
เลี้ยงเพิ่นซะเนาะ แม่นอีหลีล่ะ
บ่บอกพื้น
อ่าก็สั่นแผนกแม่ครัวเฮาเด้อ
เออเว้าถึงแน่แม่เว้ย
เออมาฮอดแล้วเฮาก็ฟ้าวจัดแจงก่อนอาหารอื่นเฮาสิแล้วเฮาก็เสิร์ฟอาหารว่างเพิ่นซะก่อน
ใครแน่เว้ยบัด
ฝรั่งว่าออเดิร์ฟ
ออเดิร์ฟ
เออนั่นละ
โอ้อาหารว่างเมืองไทยนี่ผลไม้แน่นอนเลย
แม่น
ถูกต้องถูกต้อง
เหม็นผลหมากหลากไม่ยังกะสร้างจะให้มันมาโกกันแล้วกัน
เอา
บักโกนไปยัง
มันแค้น
มันบ่แม่นผลไม้บ่แม่นมาโก
มันฝาดนะ
อาหารว่างอะนะ
แม่ง
ไม่ยัง
จานเป่า
เอา
จานเปล่ามาสิมีหยังอยู่หันไหม
เอาก็ฟังแต่ว่าอาหารว่างหูแตกบ่ได้ยินซะบ่